สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube KTC Gamer ครับนะแล้วก็เพจ KTC Gamer มีจุดครับผมในวันนี้ครับเราจะมารีวิวของใหม่นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยเกม Garena Free Fire ของเราเนี่ยนะครับมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมนะของเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับผมมีอะไรบ้างนั่นเองนะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะเอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีของใหม่อะไรบ้าง
ไม่เป็นไรเข้าใจดี ให้เธอให้เขารักกันให้ตายไปเลย
อย่างที่บอกไปวันนี้มีของใหม่อยู่ด้วยกันประมาณสี่ชิ้นนะครับผมซึ่งผมว่าหนึ่งในสี่ชิ้นเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับผมนะเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตเข้ามานะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวแรกกันก่อนนะครับผมตัวแรกเนี่ย จะเป็นแฟชั่นนะครับมาเริ่มกันที่เสื้อนะครับผมเสื้อตัวนี้นะฮะก็จะเป็นของใหม่ล่าสุดเลยนะฮะนี่มีชื่อว่า Downtown Rider ชายครับนะ นี่เลยนะครับก็จะเป็น Downtown Rider ชายเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะหรือเป็นเสื้อกั๊กนี่แหละนะครับ นี่นะก็เป็นของใหม่นั่นเองครับ เป็นของใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็มีพวกลายทรงลายสักหรือ tattoo นะครับติดตามตัวนะฮะ นี่นะก็ประมาณนี้ครับผม นี่เป็นของใหม่นะครับแล้วก็ด้านหลังเหมือนจะเป็นอักษรรูนนะครับแล้วก็ด้านหน้ามีอักษรรูนเล็กๆนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นแฟชั่นชุดใหม่นะฮะ นี่ ชุดนี้แหละที่ผมบอกว่าอ่ามัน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 เคยเคยมาแล้วอะไรประมาณนี้คือทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับเพราะว่าชุดนี้เนี่ยนะครับผมเป็นหนึ่งในชุด Diamond Royal นั่นเองนะครับผมทุกคนนะประมาณนี้ครับ สำหรับชุด Diamond Royal นะฮะ อ่ะก็ไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะนะชุด Diamond Royal ก็ประมาณนั้นแหละนะฮะเออเนี่ยให้ดูเต็มๆนะครับ ไปไง โอ้โห รู้สึกแบบ รู้สึกรำคาญเสียงมากทุกคน <laughs> นะก็ประมาณนี้แหละนะฮะดูเต็มๆก็แค่นี้แหละนะฮะไฮไลท์หลักของเราก็คือชุดนี้นะครับผมดาวลิทฮิตแมนนะฮะ เป็นแฟชั่นชุดใหม่นะครับผมนี่นะ นี่เลยนะครับเป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคน นี่ฮะเป็นไงเท่ไหม ใครว่าเท่ไม่เท่ก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับอ่าประมาณนี้เนาะของใหม่นะเดี๋ยวเราใส่ชุดนี้แล้วกัน นะฮะชุด Diamond Royal เราไม่ใส่แล้วกันนะเพราะเพราะว่าแบบหลายคนก็ได้แล้วอะไรเงี้ยเอ้ยหรือแบบใส่ชุด Diamond Royal ดี แบบมีคนแรกในเซิร์ฟอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเออไม่เอาดีกว่านะฮะใส่ชุดใหม่ดีกว่าใส่ชุดใหม่ดีกว่าแบบยังไม่มีใครเคยได้นะเออเนี่ยใส่เลย นะฮะเปิดแล้วก็สวมใส่เลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับผมชุดใหม่นะแล้วก็ต่อไป ภูมิใจนำเสนอเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นลูกรักนะฮะนี่นะที่จะเรียกได้ว่าเป็นลูกรักเลยนะครับดูดิ skin ปืน เอ็ม สิบสี่ ครับทุกคน ร้อยวันพันปี เอ็ม สิบสี่ จะเข้ามานะครับนะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ยล่าสุดเหมือนจะมีตัวตัวนี้ปะที่เป็น skin ปืนตู้สุ่มอะแบบอันเดียวแบบอันเดียวจ๋าเลยอะแล้วก็หายไปกับเกือบปีนะฮะเป็น skin เอ็ม สิบสี่ Burning Lily ครับมี stat ก็คือ damage บวกสองนะฮะ magazine ลบหนึ่งแม่นยำบวกหนึ่ง คือไอ้ตัวเนี้ยเรียกว่าลูกรัก GM เลยก็ว่าได้ครับถ้าเกิดว่ามันใส่กับแม็กลั่นนะแม็กดำๆแม็กเล็กๆอ่ะบอกเลยว่าโคตรโกงครับทั้ง damage แรงนะฮะแล้วก็แม่นยำนะฮะยิงแม่นขึ้นด้วยนะฮะ โอ้โห อ่ะ ใส่ให้ดูเลยนะฮะพูดแล้วหาว่าคุยนะเดี๋ยวผมจะไปยิงทดสอบให้ดูนะฮะในโซนฟรีสไตล์แล้วกันแต่ก่อนจะไปทดสอบในโซนฟรีสไตล์เดี๋ยวเราเอาชุดเนี้ยไปถามคนในแชทโลกดีกว่าว่าเท่หรือเปล่ากับ skin ปืนนะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
อุ้ยครูชยศ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดี
พี่มีแฟนชื่อปุ้มไหมพี่
สวัสดีครับ
แฟน แฟนพี่ชื่อปุ้มไหม
วันนี้มีชุดกับ skin ปืนมารีวิวครับ ใช
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
่อันนี้เป็นชุดใหม่ครับผมแล้วก็ skin ปืนใหม่ครับ
พี่เป็นคอลเซ็นเตอร์เหรอ
เป็นยังไงครับดูแล้วแบบรู้สึกเป็นไงกับชุดนี้ขอคอมเมนต์หน่อย
ได้จากไหนอะ
อ่าเป็นของใหม่ครับจะเข้าเร็วๆนี้ครับ
เฮ้ยพี่เป็น GM เหรอ
อ่า ไม่ใช่ครับ
มึงอ่านชื่อ
ลองคอมเมนต์มาหน่อยสิสำหรับชุดกับ skin ปืนนี้เป็นยังไงบ้างในความคิดของเรา
อุ้ยทำ YouTube
ปืนสวยพี่ปืนสวย
ขอบคุณครับแล้วชุดเราเป็นยังไงบ้าง
เสื้อสวย
สวยหมดเลย
ฟรีหรือเปล่า
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมไปห้องอื่นต่อแล้วขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายจ้า
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเสียงเขียดร้องไม่งโคตรแรงเลยว่ะได้ยินปะ
เขียนมันร้องแรงยังวะ
ได้ยินเสียง
เอ่อคือวันนี้มีของใหม่มารีวิวครับ
อะไรครับ
นี่ไงผมใส่ให้ดูอยู่นี่ไงทั้งชุดกับ skin ปืนเป็นไงบ้าง
<laughs> โหลดค้างยังไม่เสร็จเลยครับไม่เห็นครับเห็นกูใส่ชุดไก่อยู่ตอนเนี้ย
อ้าวเหรอ อ๋อโอเคฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดี
อ่าวันนี้ผมมีของใหม่มาให้ดูครับก็คือ
สวัสดีครับ
skin ปืนกับอ่าชุดนะครับที่ผมใส่อยู่แล้วก็ถืออยู่ตอนนี้ นะครับ ก็
ค่ะ
ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าชุดกับ skin ปืนที่มาใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
Damage เบามากเลยครับ
Stat damage บวกบวกสองนะครับ แม่นยำบวกหนึ่ง magazine ลบหนึ่งครับ เป็น skin ปืนเอ็ม
ใช่ครับดา
สิบสี่
damage damage เข้าหัว damage เข้าหัวโคตรเบาเลยครับถ้าเป็นหมวกสามเข้าประมาณเข้าประมาณสามสิบห้าถึงหกสิบครับ
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค แล้วตัว skin ปืนล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
skin ปืนพอเล่นได้ครับ
หมายถึงของที่ที่ที่ผมที่ผมถืออยู่เนี่ยครับ
สเต็ปสเต็ป
เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ สวยนะสวยสวยครับ
ครับ ขอบคุณครับ แล้วแล้วแล้วเสื้อล่ะครับ แล้วชุดที่ใส่อยู่เนี่ยล่ะครับ เป็นชุดใหม่นะ ยังไม่ยังไม่ยังไม่เข้านะ
ใช่ครับสวยครับผมยังไม่ได้เลยอ่ะยังไม่เข้ามาเลย
ครับผมเดี๋ยวรอรอกิจกรรมเข้านะครับ
<laughs> ครับผม
ขอบขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะโอเคครับ นี่เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองยิงให้ดูนะครับ ว่ามันจะแรงหรือเปล่านะ มาเริ่มต้นกันที่ยิงหัวครับ อ่า ยิงหัวเข้าที่สามร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผม แล้วก็ยิงอ่าตัว เข้าที่หกสิบห้านะครับผมนะ นี่เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใส่เกาะ เกาะหนึ่งนะครับ เกาะหนึ่งหมวกหนึ่งก็ สองร้อยสามสิบเก้านะฮะ แล้วก็อัดตัว สี่สิบสามครับ แล้วก็เกาะสองล่ะ เกาะสองเป็นยังไง ดูซิ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกครับ แล้วก็อัดตัว สามสิบสองครับ อื้อหือ แล้วก็เกาะสามครับ อ่ะ อัดหัว หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับ แล้วก็อัดตัว ยี่สิบสองครับ อื้อหือ แล้วก็ต่อไปเป็น เกาะสามบวกสี่แล้วกันนะฮะ ไม่เอาเกาะสี่บวกสี่นะ เอาแค่เกาะสามบวกสี่นะครับ อ่ะ เกาะสี่ยิง โอ้โห นี่ stat ที่บวก damage มาแล้วนะเนี่ย ทำไมมันเบาอย่างวะเนี่ย แล้วผมเรียกมันว่าลูกรักได้ยังไงเนี่ย <laughs> เบาแบบเบามากทุกคน <laughs> นะ ก็ประมาณนี้ครับทั้งชุดแล้วก็ skin ปืนนะครับผมทุกคนนะ ก็ถือว่าสวยและหล่อเท่และเหล่ท่อนะครับผมนะ ใครชอบไม่ชอบไงก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย